สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายส้มสิพามา
จ้าถั่วแระค่ะแม่ค้าตลาดปิ่นทองค่ะ
กิน ข้าวโพดต้ม มีถั่วแระจ้าถั่วแระต้มพร้อม
ค่ะเอาอะไรมั่งจ้า
นึ่งเอาเพิ่นนึ่ง อยู่ตลาดปิ่นทองคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง มีถั่วต้ม
ได้ค่ะ
กินบ่จ้า
สวัสดีจ้า วันนี้มีถั่วใหญ่
ยายส้มสิพามากินข้าวโพดต้มแซ่บๆจ้า
ไปไหม ต้มถั่วและวันนี้
ป้าสีเหลืองนี่ก็ข้าวเหนียวแม่นบ่
สีเหลืองข้าวโพดเทียน
ข้าวโพดเทียนเอาให้
เทียนหยดน้ำ
เอาให้หนูนะ
อร่อยค่ะเทียน ไม่ค่อยมีเด้
อ๋อ
เทียนโบราณนะจ๊ะ
น่ากินนี่พี่น้องมึงเนี่ย ป้ามาเท่าไหร่ป้า
มาละยี่สิบบาท
เอาสองมัดค่ะ
จ้า มีเทียนมีขาวมีข้าวเหนียวด้วยวันนี้ จ้าเฮียสวัสดีจ้า
อยากกินเทียนลองเบิ่งจ้าว่ามันสิแซ่บบ่
แซ่บ
สนใจก็มาได้เด้อจ้าพี่น้องอยู่ตลาดปิ่นทองจ้า ขายเต็มอยู่จ้าพี่น้อง
จ้ากล้วยยี่สิบข้าวโพดยี่สิบ ใช่ไหม เปลือกด้วยยี่สิบจ้า จ้าเลือกได้ค่ะวันนี้มีขาวมีเหลืองมีเทียนโบราณนะคะ
เอาข้าวโพดเทียนนิ่มๆหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ถั่วยี่สิบ
ถั่วยี่สิบค่ะกินได้วันนี้ถั่วเป็นแดงนะคะสีไม่สวยแต่อร่อยค่ะ
เอาถั่วยี่สิบบาท
เนี่ย ขาวนะคะ แป๊บนึงนะจ๊ะ อันนี้อยู่คนเดียวค่ะ ข้าวโพดเลือกได้นะคะ
เอานิ่มๆมาค่ะ
ค่ะเลือกได้
ขายดีเด้อพี่น้อง
มีขาวมีเหลืองมีเทียนโบราณค่ะ
มีถั่วและนึ่งด้วยจ้าพี่น้องมันสิแซ่บ
เทียนจ้า
เอาข้าวโพดยี่สิบสามถุงเหมือนกัน
จ้า
เออถั่ว
ถั่ว
ข้าวโพดเทียน
จ้าเทียนเทียนเลือกได้นะ
อ่าอาหยิบให้ด้วยนะ
นิ่มค่ะเทียนวันนี้นิ่มอร่อยค่ะ มาจากรถสดจากไร่เลยค่ะ มีตัวดินแดงอร่อยสีมันจะไม่สวยหน่อย ก็อร่อย
ตัวต้องยี่สิบ
เอาอย่างจ้าเอาอย่างแน่จ้าแป๊บนึง
เพิ่นขายดีดีจ้ะพี่น้อง
เจ้าเอาอย่างแน่
เอา เอาเทียนสองมัดจ้ะ
จ้า เรื่องของมัด
ลองกินลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่
ได้ได้แซ่บแซ่บ
หนูของก็เคยเห็นนี่
signature ของร้านเลยแหละ
อ๋อจ้ะ
ขายดีเทียน ได้ร่วมกันหรือแยก
เอารวมเลยจ้ะ รวมเลย
จ้ะ
จ้ะ ขอบคุณจ้า
ค่ะ
ขอแปดนาทีจ้ะ ถั่วแระก็เป็นตาแซ่บอยู่เนาะป้า
จ้ะก็แหละ ช่วงนี้บ่บ่ค่อยงามเพราะว่ามันน้ำท่วมมันบ่มีนะ
จ้ะ สนใจก็มาซื้อได้เด้อจ้าเด้อ ตลาดปิ่นทองมีถั่วแระจ้ะ กินเด้อจ้ะพี่น้อง ป้าขายยังอีกซุมื้อบ่นี่จ้ะ
แม่นจ้ะที่ประจำแหละป่าร่วมกับ
เพราะว่าหนูบ่ค่อยได้เข้ามา ข้ามถนนแล้วก็ไปเฮ็ดงานเลย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า